Techtvthailand สถานีของคนไอที
จริงๆแล้วเนี่ยรถที่เป็นรถลักษณะ 4 wheel drive แบบนี้เนี่ยควรจะมีเกียร์ที่สามารถ ปรับเป็น manual และขับด้วยตัวเองจะดีกว่ารถออโต้ด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
อันนี้ต้องผมก็เกียร์หนึ่งธรรมดา ผมชอบแดชบอร์ดหรือว่าหน้าปัดของ ISUZU D-MAX คันนี้มากนะครับ V-Cross เนี่ยนะครับ เพราะว่า ชัดเจนมากนะครับในแต่ละอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระยะทางความเร็วเกียร์ที่เข้าอยู่ ฮีทนะครับ หม้อน้ำความร้อนในหม้อน้ำความเย็นในหม้อน้ำน้ำมัน และอื่นๆเนี่ยโอ้โหผมยังมองไม่หมดเลยแต่ขออนุญาตขับรถไปก่อน อ๋อมีอุณหภูมิด้วยนะฮะ แล้วก็มีเกียร์ที่เราขับอยู่โอ้อยู่บนแดชบอร์ดเดียวกันอยู่บนหน้าปัดเดียวกันเห็นทุกอย่างจนกระทั่งลงไปถึงนาฬิกาเลยด้วยซ้ำไปหินนะครับ โอ้โห เอ๊ะ ทำไมถึงนิ่มขนาดนี้ได้ครับ นี่ขอโทษนะครับผมไม่ได้กล่าวโทษ D-Max รุ่นกันก่อน แต่กำลังบอกว่า D-Max รุ่นนี้เนี่ย นิ่มจนต้องบอกว่านิ่มเกินไปหรือเปล่า เพราะอะไรครับ
คือในส่วนของช่วงล่างนะครับ เราก็มีการปรับนะครับในส่วนของค่าสปริงเนี่ยให้เหมาะสมกับการโดยสารมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะในช่วงล่างหลังเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงล่างหลังแบบแหนบแผ่นนะครับ แต่ว่าความยาวนะครับของแหนบเนี่ยมีความยาวที่ยาวมากนะครับทำให้ในส่วนของความนุ่มนวลนะครับมีมากขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยขับรถอยู่ในทางลักษณะนี้แต่ว่าไม่รู้สึกเหนื่อยล้านะครับ
ฐานกว้างขึ้น
ฐานกว้างขึ้นด้วย แล้วก็ความยาวของแหนบเองก็ยาวมากขึ้นด้วย
อ๋อแหนบที่รับ
รวมถึงสปริงหน้าเองนะครับก็มีการปรับค่าให้เหมาะสมกับการขับขี่มากขึ้นนะครับทำให้เรารู้สึกนุ่มนวล
โอเค ที่สะใจคืออันหน้านี่แหละครับความเอียงของสถานีต่อมาเรียกว่า ทางครึ่งบกครึ่งน้ำเพราะว่าเราจะต้อง เอียงรถที่โอ้โหถ้ามองจากตาเปล่านี่ผมให้ออกประมาณ40องศา
ใช่ครับ
ซึ่ง เราในลักษณะนี้นะครับมองไปจะเห็นว่า ด้านเนี่ย40องศานะครับครึ่งรถหนึ่งจะอยู่ข้างบนอีกครึ่งจะอยู่ในน้ำ
เราก็ขับไปตามลายอย่างนี้ได้เลยครับ
ขับไปในลามลายอย่างนี้ได้เลยตรงๆนะฮะ
ตรงๆครับตรงๆ
โอเคโอ้โห ไม่อยากเชื่อแต่ว่ามันจะรู้สึกเหมือนจะคว่ำได้จริงๆการันตีแล้วผมไม่คว่ำนะครับ
ครับ การันตีครับ
การันตี โอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อดูดิผมแตะน้ำได้เลยฮะ
แตะน้ำได้เลยครับถูกต้อง
ผมแตะน้ำได้เลยครับ ร่องยาวใจระทึก คือไม่มีทางหรอกครับที่พอเราไปเจอแบบนี้แล้วเราจะตัดสินใจว่าเราจะขับตรงไปได้
คือในกรณีถ้าจำเป็นที่จะต้องไปข้างหน้านะครับ เราดูแล้วสามารถประเมินรถสามารถเดินทางไปได้นะครับ ลักษณะการขับ3ล้อเช่นนี้ก็พารถเราไปได้ เหมือนกันครับ
ขออย่างเดียวขอให้เป็น3ล้ออยู่ยังไงก็ไปได้นะฮะ
ขอให้เป็น 3ล้อครับ
เพราะว่าจะมี คู่หน้ากับล้อหลังอีกอันหนึ่งที่จะคอยโอ้อันนี้เอียงสุดๆต้องลงโอ้โหโอ้ว้าว
ครับ
โอ้โห สถานีต่อไปเป็นสถานีที่10แอ่งลึกระทึกใจเกิดความระทึกใจขึ้นมาจริงๆเพราะฝนตกตลอดจึงทำให้เกิดลักษณะแบบคล้ายๆช็อกโกแลตเนี่ยอยู่บนเนินที่ความเอียงเท่าไหร่ครับตรงนี้ ความชัน
ความเอียง40เหมือนกันครับ
40 องศานะครับผมจะใช้ปรับเกียร์ไปที่ Revtronic นะฮะเพื่อที่จะให้อยู่ที่เกียร์1แล้วก็ เข้าที่เกียร์2นะครับ พอเราเข้าที่เกียร์2เสร็จแล้วเนี่ย เล็งไว้ว่าจะขึ้นโอ้โหเนินชันจริงๆเลยจะได้รอบที่ประมาณสัก
สัก 1,800 รอบ
1,800 รอบ
หยุดก่อนนะครับหยุดก่อน
โอ้โหเยี่ยม หยุดก่อนโอ้โห
โอเค หยุดก่อนครับ
เย้ ถามว่าเสียวไหมเสียวนะ โอ้ก็ลูกสองอ่ะ <laughs> โอเคดันลง
ตอนลงนะครับเราจะลงด้วยตำแหน่งเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ลงเนี่ยแตะเบรกได้นิดหน่อยแต่อย่าแตะจนล้อฟรีนะครับเพราะว่ามันจะทำ
ฮะ ไม่ใช่ฟรีอย่าล็อกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่เนินนี่ชันมากครับ45องศาเกินไปอ่ะสำหรับรถยนต์ โอ้ ฮ่าฮ่า ทีละเล็กทีละน้อย
Techtvthailand สถานีของคนไอที